รถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว และในปี 2025 นี้สีที่มาแรงและได้รับความนิยมอย่างล้นหลามคือสี Frozen Aqua Blue ซึ่งกลายเป็นสีที่แทบทุกคนพูดถึงในงานแสดงรถยนต์ทั่วประเทศ โดยเฉพาะในงาน Thailand EV Expo 2025 สีนี้ไม่เพียงแต่สวยสะดุดตาเท่านั้น แต่ยังให้ความรู้สึกเย็นสดชื่นและล้ำยุคเข้ากับภาพลักษณ์ของรถยนต์ไฟฟ้าที่ทั้งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและเปี่ยมด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง เมื่อคุณก้าวเข้าสู่โชว์รูมสุดหรูสีขาวสะอาดตา ความโดดเด่นของรถยนต์สี Frozen Aqua Blue คันนี้สะกดทุกสายตาตัวรถถูกออกแบบมาอย่างประณีตผิวรถเงางามสะท้อนแสงไฟเลดจากเพดานอย่างนุ่มนวลรายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าเลดทรงเพชรขอบกระจกโครเมียมและเส้นสายตัวถังที่ลื่นไหลล้วนส่งเสริมให้รถคันนี้ดูพรีเมียมและล้ำยุคอย่างแท้จริง การจัดแสดงในโชว์รูมสีขาวบริสุทธิ์ยิ่งช่วยขับให้สี Frozen Aqua Blue โดดเด่นเป็นพิเศษราวกับอัญมณีท่ามกลางแสงสว่าง เมื่อเปิดประตูเข้าไปในตัวรถสิ่งที่คุณจะพบคือห้องโดยสารที่เต็มไปด้วยความหรูหราและเทคโนโลยีขั้นสูง เบาะหนังวีแกนสีเทาอ่อนเย็บตะเข็บด้วยด้ายสี Aqua Blue แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในรายละเอียด แผงคอนโซลกลางมีหน้าจอระบบสัมผัสขนาดใหญ่ และพวงมาลัยดีไซน์แบบสปอร์ตที่มาพร้อมกับระบบควบคุมดิจิทัลเต็มรูปแบบ ไฟ Ambient Light ภายในห้องโดยสารเปล่งแสงอ่อนๆเป็นสีฟ้าอมเขียวที่เข้ากับธีม Frozen Aqua Blue อย่างลงตัวหลังคากระจก panoramic roof เปิดรับแสงธรรมชาติทำให้บรรยากาศภายในรถปลอดโปร่งและรู้สึกกว้างขวาง ใต้ฝากระโปรงรถคือหัวใจสำคัญของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้ ชุดมอเตอร์คู่ไฟฟ้าแบบ Dual Motor System จัดวางไว้อย่างเป็นระเบียบมีระบบระบายความร้อนด้วยท่อสีเงินเมทัลลิก เสริมด้วยไฟสถานะเรืองแสงที่ช่วยบอกสถานะของแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ ระบบพลังงานทั้งหมดถูกจัดระเบียบอย่างเงียบสงบ ภายใต้ฝาครอบที่บุวัสดุกันเสียงคุณภาพสูง ทำให้ทั้งการขับขี่และบำรุงรักษาเป็นไปอย่างราบรื่นและปลอดภัย ความพิเศษของรถคันนี้ไม่ได้หยุดแค่ที่ดีไซน์หรือเทคโนโลยีเท่านั้น แต่รวมถึงอารมณ์ที่รถสามารถส่งผ่านให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้ สัมผัสจากเบาะหนังนุ่มกระจกมองข้างอัจฉริยะระบบควบคุมอุณหภูมิแบบแยกส่วนและระบบเสียงรอบทิศทางระดับพรีเมียม ล้วนทำให้การเดินทางด้วยรถคันนี้กลายเป็นประสบการณ์ที่เหนือระดับ และเหนือความคาดหมาย สำหรับผู้ที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่เพียงแค่ขับได้ไกล แต่ยังสามารถสร้างความประทับใจตั้งแต่แรกเห็น สี Frozen Aqua Blue คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้ามมันเป็นมากกว่าสีธรรมดาแต่เป็นภาพสะท้อนของอนาคตความสะอาดความล้ำสมัยและความมีระดับในโลกของ EV สุดท้ายนี้หากคุณชื่นชอบรถยนต์ไฟฟ้าหรือกำลังติดตามเทรนด์ใหม่ๆในวงการยานยนต์วิดีโอนี้และบทความนี้จะช่วยให้คุณเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจริงในประเทศไทย 2025 อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง AutoTrend 360 เพื่อไม่พลาดทุกอัปเดตของโลกยานยนต์ไฟฟ้า เรามีคอนเทนต์ใหม่ทุกวันทั้งรีวิวเจาะลึกและภาพสวยๆที่คุณไม่ควรพลาด